เอาละวันนี้มาแจกเกมโปรกันอีกแล้วนะ วันนี้มาแจกเกม My Talking Angela นะครับผม วันนี้มาแจกกี่เกมเหรอ วันนี้มาแจก สามเกมเหมือนเดิมนะ เอาละเดี๋ยวไปเจอเกมที่สองกันเลย Let's go. เอาละเกมที่สองของเรานั่นก็คือเกม My Talking Angela ภาคสองนั่นเองนะครับผมโอ้ยอยากตึงเลยจ้ะเดี๋ยวไปดูเกมที่สามกันเลย Let's go. เอาละเกมที่สามสุดท้ายของเราก็คือเกม My Talking Hank นะครับผมเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้นะ ลืมบอกไปนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เวอร์ชันล่าสุดแน่นอน เอาล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปละ